หน้าตาจะออกมาแบบไหนถ้าร็อกกี้แปลงหน้าเป็นจีก้า
ก็เหมือนที่แกลงรูป
โอ้วิกเตอร์สวยมากเลย
สีสวยว่ะถ่ายรูปออกมาละ
ยังไม่ไปนะครับเจ้าหัวเดก้านะครับ ยังขายอยู่นะครับ คันนี้ เอ้ย นี่ <coughs> ก็อยู่ที่อู่ช่างต่อนะครับ FVM 230ก็ต้องแก้ฝั่งนี้นะครับ ใครที่หาอยู่นะครับแล้วก็อยากจะเอาไปบิ้วใหม่ก็มาดูที่อู่ช่างต่อนะครับ แก้แค่ฝั่งนี้แหละฝั่งนี้ไม่เป็นไร อันนี้มันหลุมอะไรเนี่ยฮะ อันนี้มันอะไร สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนโอ้ยนี่น่าจะเป็น อะไรนะ <coughs> โอ้ย ฐานป้ายหรือเปล่าเนี่ยเป็นเสาป้ายหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม เสาป้ายอะที่อยู่ตามพวกอเมซอนเอ้ยไม่ใช่ปตท.อะไรเงี้ย ช่างกิโลได้หลายกิโลเลยเนี่ย เอ้ยสวัสดียังเนี่ยโอ้ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม โอ้ ถึงไหนแล้ว ช่างต่อนางรอง โอ้ยถ้าเอารถมาทำสีนี่มันจะทันไหมเนี่ย อัปเดตสมบัติย่ากันหน่อยครับ ช่างปุ๊ก็ยังไม่ไปนะช่างปุ๊นะ โอ้ สวัสดีครับ ช่างต่อ โอ้เมื่อวานนี่ เห็นไปเต้นหน้ารถนี่เป็นไง ฟิลมันได้เหรอ <laughs> ไปเต้นหน้ารถตัวน่ะผมไปดูคลิปอยู่ โอ้ย ไม่ธรรมดาเนี่ย ฮะตัวปลอมอ่ะนั่นน่ะ ตัวจริงนี่จะเงียบเงียบขรึมขรึมนะ
อยู่ในวัดดิ
ไอ้อันนั้นอยู่ในวัดแบบต้องแสดงหน่อยนะ <laughs> เขาว่ารถแรงต้องแสดงในวัด <laughs> ฮะ รถแรงนี่มันต้องแสดงในวัดเหรอ ใช่ไหม เขาว่ารถแรงนี่ นั่นแหละ ต้องแรงในวัด <laughs> มาม่าเต็มเลยนะ กินทั้ง เส้นหมี่ เส้นใหญ่เส้นเล็กกันกี่ ถึงไหนแล้วรถเสียตินนี่
รถสาขา
จะใส่ขากระจกวะ แจ๋วเลยเหรอ เดี๋ยวดูโอ้ ทำอะไรครับช่างนบ แก้งานอีกแล้วเหรอ ฮะ เป็นไร พ่นใหม่เหรอ
เป็นฝั่งเดียว
ฮะ ทำไมมันเป็นอะไร
ไม่ร้อน
ฮะ
ไม่สวย
คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับเพราะว่ามันเสียงดังมากเลย
มันไม่สวย
มันไม่สวย ถ้าผมเอารถมานี่ทำทันไหมเนี่ย จะทันไหม
เอาพรุ่งนี้คันนี้
อ๋อคนนี้พรุ่งนี้มาเอา
เหลือได้ข้างล่าง
ก็เหลือเก็บข้างล่างไม่เหรอ
ข้างล่างอย่างเดียว
อู้นี่ อันนี้มันจะเป็น มีใบพัดอยู่นะครับ มันจะเป็นเขาเรียกอะไร กรองแก้วเทอร์โบไม่ใช่กรองแก้ว แต่เขาเรียกเทอร์โบอ่ะ เนี่ยมันจะมีใบพัดดูด ช่วยไม่ให้เข้าไอ้นี่ เข้ามาข้างในได้เยอะๆมันจะช่วยได้เยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวผมรถผมว่าจะแปลงอยู่นะ ว่าจะแปลงอยู่ ก็คือ ไว้บนหัวเหมือนรถพี่นนท์นั่นแหละ นะครับ แต่ว่าจะใส่ตัวนี้แหละ ของพี่นนท์ไม่ได้ใส่อันนี้นะใส่แค่กรองแก้ว อันนี้จะช่วยได้ดีกว่าเยอะเลย สอบถามจากผู้ใช้งานมาแล้วนะ สั่งได้ครับในเน็ตมีอยู่ ไม่กี่บาท จัดทรงให้มัน แจ่มๆเลยนะช่าง แล้วกระจกเขาใช้กระจกอะไร
ยังเดิมเลย
ฮะ อันเดิม
เดี๋ยวจะเปลี่ยนแค่กรอบใหม่
อ๋อเปลี่ยนแค่ไอ้พวกฝาครอบเลนใหม่ ถึงแน่แล้วไอ้ ชายล่าง ว้า โอ้ สวยงามสวยงาม แหม่ แต่รถผมทำได้ไหมเพราะว่ารถผมมันมีบันไดเด้ ไอ้น้องมะนาวรถผมมันมีบันไดนะ ก็ทำได้แค่ตรงนี้ ปิด โอ้นี่ สวยงามครับ ตรงนี้มันต้องใช้เลส304เลยนะแบบ เนี่ยมันมีเลสเงาเลสไม่เงาอันเนี้ยอันนี้มันต้องใช้แบบเงาเงาเลยนะ มันถึงจะสวยครับ มีคนบอกว่าลายเกล็ดปลามันแปลกๆนี่มันแปลกยังไงเนาะ อันนี้ก็คือทำอยู่นี่ไงมันไม่ได้แบบเกล็ดปลาญี่ปุ่นนะ มันก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ งานมือ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นหน่อย นี่ โอ้ฝั่งนี้เสร็จแล้ว นี่ เป็นยังไง ว้า อู้สวย เนี่ยฝั่งเนี้ยมันใหญ่ดีนะ แต่ฝั่งนู้นมันเล็กมันไม่สวยเนี่ยถ้าทำได้ประมาณเนี่ยถ้าแต่งได้ประมาณเนี่ย ผมว่ามันสวยนะเนี่ย มันใหญ่มันได้อะฝั่งเนี้ยแต่ฝั่งนู้นมันเล็ก เอ๊สามารถแก้ให้มันใหญ่อย่างนี้ได้ไหม โอ้เดี๋ยวนี่ โอ้สวยครับ นี่สวยเลยครับดูครับ นี่ ว้า นี่ครับ โอ้อันนี้ของคันไหนครับนี่ช่าง
ของขนม
อ๋อรถช่างปูเหรอ โอ้ วันนี้ช่างอยู่กันครบเลยครับนี่ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
ไอ้กันชนหน้าคันนี้ครับ มันต้องต่อแผ่นมา
อ๋อนี่คือเร่งรถช่างปุ๊ก่อนใช่ไหม
มาปูวันจันทร์ว่ะ
วันจันทร์นี่นะ
วันจันทร์บ่ายๆ พรุ่งนี้
<laughs> มันจะทันไหม
ต้องทัน
ต้องทันใช่ไหม
ต้องทัน
ทำโอเลย นี่คือดัด ตามทรงเลยครับ <laughs>
เจ้า
มาดูนะครับแต่ฝั่งนี้มันทรงมัน คนละทรงอะเนาะมันทำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันติดกรองตัวนี้ด้วย มันก็จะแค่ประมาณนี้ เดี๋ยวรอชมขากระจกนะครับ นี่ก็เหลือช่วงล่าง เตรียมใส่กันชน ยื่นประมาณนี้นะครับ ประมาณ3 นิ้ว ใกล้เสร็จยังนี่ อันนี้เพิ่งอันแรกเหรอ
ก็คันนี้
หัว NPR ขายไปเท่าไหร่นะ
30,000
30,000 ได้ราคานะผมว่า
ได้
คงจะหายากอยู่นะเนี่ย
หายาก
ที่ขายได้เนี่ย
เข้าไปดูที่อื่นมาแล้ว
ไปดูที่อื่นมาแล้ว ราคาประมาณนี้เดี๋ยวนะพวก เขาจะขายกันพวกหัว NPR นะ 3-4 หมื่น
แต่อันที่เขาไปดูมันถูกเยอะ
แต่อันนี้มันหัวนอกใช่ไหมไอ้ที่ขายไปเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันเป็น มันก็สวยนะ มันไม่ผุเนาะ แต่ว่าข้างในมัน เขาไม่ได้ทำความสะอาดเฉยๆถ้าเอาไปทำความสะอาดเก็บสีใหม่มันก็สวย
ภายในยังดีอยู่เลย ภายในยัง ภายในยังไม่พัง
เนาะ
แค่มันติดอยู่เฉย
แต่ก็ถือว่าได้ราคานะ 30,000อันนั้นก็เก็บสีใหม่นะครับ แลกเกอร์หยด <laughs> ต้องปิดอีกรอบหนึ่ง เอาละครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปนี้อัปเดตประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่นะ เนี่ย อัปเดตประมาณนี้นะครับขากระจกก็ยังไม่ใส่นะครับ ก็รอช่างต่อก่อนนะครับ นี่ ให้ดูทรงครับได้ไหม FC ว่ายังไงครับ ติชมกันได้ครับไม่ว่ากันนะ อันนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับก็ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วเหลือขากระจกแค่นั้นแหละ เดี๋ยวรถผมจะมาเสียบอยู่นี่แหละ นะ ไอ ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวต้องไปเอาก่อนไม่รู้ว่าจะขับมาหรือว่าจะขึ้น เทเลอร์มานะเจ้า JCM นะครับรอติดตามได้ครับพี่น้องสวัสดีครับ